And learning. That's me.
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับ ผมก็จะแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมครูบาวดี <coughs> นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยฮิต แต่ว่าตอนนี้มันฮิตนะ ไปไปเล่นกันเลย ครูบาวดีครูบาวดี เริ่มสิ ครูบาวดีอืมโอเค ยิ้มยิ้ม
Oh, hi.
สวัสดีเพื่อนสวัสดี
Welcome to my schoolhouse.
โอเค นี่คือการวิ่ง ตรงนี้เลยคือการวิ่ง ก็ เดินถอยหลังได้ อย่างนี้เลย กดคลิก item สวัสดีสวัสดี เขาให้ไปเก็บหนังสือทั้งหลาย เก็บ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ข่าวไหม เพื่อน
You're doing fantastic. You're doing fantastic.
อ๋อ ทำไมมันง่ายขนาดนี้
Problem three.
อื ม มาคำนวณหน่อยนะ
Three minus eight equals.
คำนวณ โอเค ลบห้า
Good one. You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
ให้เหรียญไปเอา เอาใส่ตู้ก็เป็นโคลาพิซซ่า เก็บอีกอันนึง
Problem one. Nine. I can't believe it. You're good one.
เฮ้ย อะไรเนี่ย
Problem three.
โอ้ยโอ้ย
Plus times
อะไรอ่ะ
equals.
อะไรอ่ะ อะไรตอบมั่วๆแล้วกัน อะไรอ่ะ มันตอบอะไรอ่ะ มันตอบมั่ว เกิดอะไรขึ้น โอ้ครูบดีตี อืม โอ้ครูบดีจะไล่เรานะครับผม รีบวิ่งรีบวิ่ง ก็สามารถดูข้างหลังได้เลย ดูจุ๊บจีจีวีเปื้อเปื้อปั๊บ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 อืมอ่าเออติด
I am coming ready or not, here I come.
โอ้ สวัสดีเพิร์ดไพใช่ไหม โอเคเออ ไม่ใช่ไปแล้วไม่เอาเพิร์ดไพ ไม่เอานะเพิร์ดไพไม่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 
Marry me?
อืม
No.
คืออะไรเนี่ย ไม่เอาไปทำ
No entering the only rooms in the halls.
เออ เอาครูใหญ่
Fifteen seconds.
แล้วครู ใหญ่จับมา
Detention for you. You should know better.
บอดี้จะปาเลย เดี๋ยวเขา เฮ้ยครูบอดี้เฮ้ยครูบอดี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ น่ากลัวมาก อีกรอบไม่เป็นไรรอบสุดท้าย
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
That's me. สวัสดีครูบดีรีบเลยนะ
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Welcome โอเค Welcome ก็ได้
Now it's time for everybody's favorite subject.
อื ม สองเอออ้าวผิดแล้วเหรอตอบไปแล้ววะเดี๋ยวก่อนผมตอบผิดเหรอ เพอต่อผิด จะรอดไหมเนี่ย โอ้ทำไมตีแรงตีเร็วจัง เร็วไป เปิดเผย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ จะคุมดิกละเกลียดละโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม